Growth Mindset by GM Kids จะมาแนะนำวิธีการเล่น Cat in the Box เกมลับสมองสำหรับน้องอายุ 7 ขวบขึ้นไป มีทั้งหมด 60 ด่านนะคะ วิธีการเล่นเป้าหมายก็คือการจับน้องแมวเหมียวให้เข้าไปในกล่องนะคะ ก็เขาจะมีกิมมิคน่ารักมาก ๆ เลย ก็คือจะเป็นน้องแมวอย่างนี้นะคะ วิธีการเล่นก็คือจะมีแมวอยู่ทั้งหมด 5 ตัวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องวางให้ ลงตามโจทย์ก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป้าหมายก็คือการที่เอากล่องเนี่ยเหมือนกับวางครอบน้องแมวให้หมดนะคะ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างเกมแรกกันวิธีการเล่นก็คือเราจะต้องเอากล่องเนี่ยจับครอบไว้ที่น้องแมวนะคะ เราจะต้องหยิบทีละอัน ห้ามหยิบทีละหลาย ๆ อันแล้วก็วางนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองดู พอเราหยิบทีละอันเสร็จปุ๊บเราก็จะวางชิ้นส่วนลงไปนะคะ สมมติบางทีในเกมด่านหลังๆเนี่ยถ้าสมมติถึงแม้จะครอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถขยับ ออกมาอีกได้เหมือนกันอันนี้ก็ครอบไป 3 อันละเหลือ 2 ตัวนี้ ครอบยังไง โอเค อันนี้ก็สำเร็จก็คือจะเป็นน้องแมวอยู่ในกล่องทั้งหมดแล้ว จากง่ายไปที่ยากนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเฉลย เป็นเกมน่ารักน่ารักที่ฝึกการคิดวิเคราะห์วางแผน ฝึกความจำแล้วก็ความอดทนพยายาม ได้ดีด้วยค่ะ แนะนำน่ารักมากๆเลย